สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศตอนใกล้ๆสิเที่ยงครับพี่น้องตอนนี้ ทีมงานไฟเฮากำลังเตรียมความพร้อมครับ วันนี้สนุกกันแน่นอนนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมอ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหมอลำนำวิหกเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมนะครับ
คือติดจังสีแล้วคือเอาขั้นไฟกับติด
อืม
ใส่เสียงสีกับ
อืม
แดนเซอร์จะมาซ้อมเต้นกับไล่สนุกดีครับ
อา โอ้ สุดยอดเลย
เพื่อให้ เอฟ ซี อยู่บ้านได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะมาตอนนี้ขณะนี้
อืม อา
โอ้เอโคเป็นจังใดโอ้อันนั้นเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
พ่อพญาอาทิตย์เอ้ย
บัตร อ่า บัตรจักบาทมื้อนี้
บัตรละร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผม
โอ้ ทำการบ้านมาดี
ผมจำได้เพราะว่าผมใส่เศร้าบาทเก้าบาทเป็นของอายครับผมไอ้การใช้ร้อยบาทเขาวงครับผม
เออ <laughs>
<laughs> ว่าวหยอกนะครับเด้อ
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับอาจารย์กล้วยครับสวัสดีครับ
สุดยอดนะครับผม
สวัสดีครับพ่อลำประการทหารพรครับสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับผมโอ้โหไอ้คู่นี่เว้ย
โอ้ เว้าอยู่
ทดสอบ
โอ้ แม่ไฝมาแล้วครับผม
ผมเต้นเรื่อยๆจนที่แรกกันนี้
สวัสดีครับ แม่ไฝครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับผม ไฝทองมาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
เตรียม
เอฟ ซี อันทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ
ครับผมเอฟ ซี นำวิหกนำ เสียงวิหกนำ
ค่ะ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกนำมันล่ะ
อืม
อันได้ยินข่าวว่าสิได้มาบ้านสาวน้อยนี่ปวดเจ้าเจ้าคือหยังเนี่ยตัวย่านบ่ได้มา
เป็น เป็นหยัง
อยากมา เพิ่นดังเนาะอยากมาฝากเนื้อฝากตัว้นำ
โอ
เอฟ ซี เขาเจ้า
อืม เว้าคือเนาะ
เอฟ ซี โซเชียลเขาเจ้าเนาะเป็นหนึ่งแหมเพิ่นเป็นหนึ่งด้านโซเชียลเด้
อืมแม่นๆๆอืม แม่นครับ
เป็นผู้เป็นผู้จุดประกายให้
ก่อตั้งริเริ่มเลยล่ะ
ใช่เลยค่ะใช่เลย
แม่นครับ อืม
ฝันไม่ใช่ไฟขึ้นมาเร็วแท้นี่คือมันๆตั้งแต่เมื่อคืนนี่มาก็ได้คลิปแล้ว
เออ มมามาเห็นแล้วเป็นจั่งใด มาเห็นแล้ว
<laughs> ออนซอน
ออนซอนเนาะ
ค่ะออนซอนแม่ไฟ
อันนี้กำลังถมแล้ว
แม่ไฟถ่ายคลิปมาแต่พูนถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยสมาออนซอนแท้พี่น้อง
อืม ถ่ายยูทูบรึถ่ายอั่น
จักหน่อยนี่เทิงเพจเทิงยูทูบ
โอ้ ฝาก ฝาก ฝาก
ฝากพี่น้องนำแหน
อันนี้พี่น้องติดตามอยู่
่
แปดหมื่น กับ เก้าหมื่น
ค่ะฝากพี่น้องอันทางช่อง ยูทูบ
กานต์ชัย ลําเพลิน Official อืม
จ้าอาจารย์ชัยลำเพลิน Official เด้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นหมอลำเก่าแก่ที่แม่ไฝนี่เคยชื่นชมเคยเบิ่งมาตั้งแต่พัดใดเท่าใด
อืม อืม อืม
นะคะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเพิ่นพู้นเด้
แม่น ๆ ครับ
ค่ะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเพิ่นพู้นจนว่าฮอดปานนี้บ่คิดบ่ฝันว่าอาณาจักรเพิ่นสิยิ่งใหญ่ไพศาลถึงขนาดนี้เห็นแต่ในโซเชียลก็เจ้าของเป็นผู้เฒ่าที่บ่ค่อยไปไสเลยบ่ได้มายามเพิ่นจักเที่ยแต่ว่าบ้านหลังเก่านี่เคยไปอยู่
เนาะ แม่นครับ ครับ ครับผม
บ้านในบ้านบ้านแม่เพิ่นค่ะบ้านแม่สุภาพนี่เคยเห็น
อา ๆบ้านแม่สุภาพอืม อืม
นะคะแต่ว่าหม้องนี้บ่เคยเห็น
ตามพรีไป
มาฮอดแล้วก็มาถ่ายคลิป
เออ
ตาน
เบื่อแต่หม้องถ่ายอยู่นี่
ไร เอ้ย
ยห้าแดกหนัก
เอาฝากเนื้อฝากตัวนำ เอฟซีนำเด้อค่ะช่อง
เอาเอา เออ
YouTube ไฝทอง Channel เด้อค่ะ
อ๋อไฟทอง Channel เนาะ
ค่ะ เพจกับไฝทองแฟนเพจนั่นล่ะค่ะง่ายๆ
อืม
ฝากพี่น้องติดตามนำแน่
ฝากพี่น้องเอฟซี สาวหน่อยเพชรแพง เอฟ ซี ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official เข้าไปกด Subscribe ให้ยายไฝนำกันแล้วกันนะครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆ
มือแรง
ค่ะ
เชิญชวนพี่น้องมาในมือแรง
พี่น้องพลาดบ่ได้เด็ดขาด คือมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหมอลำเสียงวิหคได้มีโอกาสมาแสดงร่วมกันบ่ได้มาปะทะกันเดะ
คืออัน
บ่ได้มาปะทะกันแต่ว่ามาร่วมสนุกสนานกัน
เดี๋ยว คือได้ยินข่าวว่ามาหลายเถอะ
เอามาหมดคณะนั่นแหล้ว
มา มาเมิดวงแล้วเป็นบ่
มาหมดเลยนักดนตรีแดนเซอร์หมอลำตลกมาหมด
ป้า พี่น้อง
บ่มาแต่เวที
พี่น้องผู้ลังคนว่าสิมาแค่บ่กี่คนได้นี่ครับยืนยันจากแม่ไฝเลยครับผม
ไม่ไม่ไม่ บ่บ่
มาเมิดวงเลยครับ
มาหมดนำทีมโดยพระเอกนกพงศกรใช่ค่ะออสบุญชลิน
ครับออสบุญชลินยังกะมา คอยจะคอยจะได้ลองเพลงคู่เขา
เออออสบุญชลินอ้อนอัชรา
อืม
นกพงศกรยูกิเพ็ญประการน้องแบมน้องแพรวมาหมดเลยค่ะ
โอ้โอ้มาเมิดศิลปินมาเมิดเลย
ค่ะ มาหมดเลยค่ะนักร้อง
อืม
แดนเซอร์เรามีเท่าไหร่ คือปีนี้เฮาบ่ได้ฟอร์มวงใหญ่ออกงานคือหมู่เฮาเฮาเฮาฟอร์มวงแบบไลฟ์สดในในในบ้านพักเฮาก็ขนกันมาหมดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ ครับผม อืมอืมครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะ
พอกันแน่นอนครับมื้อแรงพอกันแน่นอนผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วฝากด้วยพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มค่าคุ้มราคาอีหลีค่ะพี่น้อง
ยังท่านยังท่านพี่น้อง
เบิ่งได้สองคณะนะคะแล้วการแสดงเฮาก็ยาวนานบ่แม่นสอดแจ้งพุ่นติ
แม่นครับ พระเอกนางเอกสิร้องคู่กันเพลงใดเพลงใดเฮาก็บอกบ่ท่านใดได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้ย บอกบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อาจแม่ไฟอาจจะได้เป็นนางเอกก็ได้
หือบ่แน่ค่ะพี่น้อง
อืมอาจจะมาลำเพิ่นวอนวอนก็ได้เออ
ลำเพลินนี่มักค่ะ
แน่แน่
ลำเพลินนี่มัก
มันเจ้าคือหยังนี่ตัว
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างสิคำคำเอ้ย
ป๊า ดเอาเอาต่อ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 กำลังวัน
ละว่าฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไก่ห้องทางบึงพระลานชัยอีนางน้องได้นอนห้าม
โอ้เขากันบดีกับเสียง
ละเสียงฟ้าห้องดำดำเดือนเมษาไก่สิสิ้นดังพินนาส่องแต่ทางคือกินกลางลองบ่ลงหนานวลในโอ้ยนาโอ้ยนอลันนามละพ่อจะเปิดประมาณ
ป๊าด
นั่น
กัง
เพิ่น
ละพ่อจะเปิดประมาณกังแจ้งสว่างสิคำคำเอ้ยละพ่อบักหำไปฟังลำเขานำเมียอยู่ทางบ้านเขานำเมียอยู่ทางเออบ้าน
อดสว่าอดสว่าเนี่ย ห้าแดกดากไปฟังลำไรขนำเมียนะ
อาจารย์มันเมาว่า เราเราสว่างเลย
ไฝทองย่องใยค่ะ
ไอ้ท่องย่องใย
เออ
อาจสิบ่ฮู้จักพระพญาอาทิตย์แต่ก่อนก็เคยอยู่วงเดียวกัน
เอากับหัวจักต้นน้อเพียงสิบ่หัวจัก
นั่น
ยี่นี่กี้มันเปิดคลิปให้ข่อยเบิ่งบ่เพิ่นเป็นหมอลำเก่าแก่ล่ะแต่ไอ้
เคยเคยอยู่ด้วยกันหมดแต่ก่อน เคยเคยลำ อืม
คนละชุดคนละชุด
นิกมันเว้าสู่ฟังเรื่อย
อ๋อ อืม
น้องนิกนั่นน่ะนิกธนากรน่ะ
พ่อพญาเคยอยู่วงศิริพรมาก่อน
ค่ะ
นั่นแล้วเคย
แต่
สวัสดี
อยู่เพิ่ง
ก่อนแต่ก่อน
สวัสดีทุกช่องเลยนะคะสวัสดีทุกช่องเลย
เจ้าก็อยู่สิริพรมาก่อนแม่นบ่นี่
แมนค่ะ
นี่แล้วคืออยู่สิริพร
เพิ่นอยู่รุ่นก่อนแม่ไฟ
โอ้รุ่นแรกๆนั่นแม่นบ่อืม
ก่อนก่อนพูดก่อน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 ไม่ไปสิไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้กระท่านกับว่าการเก่าอยู่เด้อ
ท่านค่ะแม่ไฟไปอยู่ปีที่เจ็ดเราตั้งวงในหกปีแม่ไฟไปอยู่ปีที่เจ็ดอยู่ปีที่เจ็ดจนฮอดยุบวงเลยจนฮอดืปีสุดท้ายของ
อ ม
ยุบเพราะหยังยุบเพราะหยัง
การเฮ็ดวง ก็เพราะว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจมันบ่ดี เศรษฐกิจบ่ดีค่ะ
อ๋อฟองสบู่แตกเนาะ
แล้วก็
มี อืม
น้ำมันโซล่าร์ขึ้นราคา
อืมอืมอืม
แล้วบัดนี้ขบวนรถคือ เอ่อ เรา เราเฮ็ดไปแล้วบัดนี้มัน มันประสบสภาวะสิขาดทุน
อืม
เพิ่นก็เลยบอกลูกน้องไว้ก่อนประมาณสองปีว่า
ว่า
แม่จะ แม่จะไม่ทำวงต่อ ถ้าใครมีงานทำดีๆ
อืม ก็ไป
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบเราจั่งซี้แหมค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นวงดนตรีแหม
อือ ๆ
เป็นนักร้อง
อืม
นักร้องนี่ชื่อเสียงมันมีขึ้นมีลงเดะ เพิ่นมันมีขึ้นมีลง แต่ว่าหมอลำนี่คือเป็น เป็นหมอลำครอบครัว จั่ง จั่งหมอลำมาตรฐานจั่งเรานี่
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำใหญ่ใหญ่สิเพิ่นเฮ็ดเป็น
อืม
มันบ่คือนักร้องที่ขายเสียงเนาะค่ะเนาะ มันคนละอย่างกัน
อืม แม่น ๆ ๆ
ค่ะ สมัยแต่กี้คือก็คือจั่งวงสาธิต
อืมเดือน
วงเฉลิมพลจั่งซี้แหล้ว
อืม
วงจินตหราจั่งซี้แหล้วค่ะ
แม่น เพิ่นขายเสียงเนาะทางนั้นเนาะ
เพิ่นบ่ได้เป็นคณะหมอลำ
อืม
เพิ่นเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ
เป็น เป็นชื่อคนเลย บุคคลเลยนั่นอ๋อ
ค่ะค่ะ
เข้าใจ
อาจั่งซี้พื้นฐานมันแน่น
ค่ะ
คณะหมอลำคือพื้นฐานแน่นสังเกตคือระเบียบจั่งซี้
ระเบียบ
แม่น
ระเบียบประถมรัตนศิลป์คือพื้นฐานของเจ้ามัน
ประถมรัตนศิลป์จั่งซี้
พื้นพื้นฐานเขาเจ้า
แน่นอยู่แล้ว
อืม
แน่น
คือ คือเขาเป็นหมอลำหมู่
แม่นค่ะ
โดยเฉพาะเนาะ
อันนั้นคือคันปีใด
อืม
คันปีใดเพลงบูม จั่งปริญญาใจบูมจั่งซี้ก็โอ๊ยงานนี่บ่ได้เข้าบ้านจักเที่ย
ก็งานหลาย
จักบ้านพักเป็นจั่งใด
เออ
จักบ้านพักเป็นจั่งใด ออกไปแล้วไปเลย พู้นบุญบั้งไฟแล้วจั่งได้เข้าบ้าน
<laughs> เออ
แม่
โบลักสีดำดังนี่
โอ๊ย
ปีใหม่สงกรานต์วันแรงงานนี่อย่าฝันว่าเจ้าสิได้พักผ่อน
อืม
อืม
ยามมื้อวันเล่นอยู่ฟาร์มแข ยามมื้อคืนอยู่ใต้สะพานแขวน
อืม อืม
อืม
มื้อรุนมาไปเล่นเขาดิน ยามมื้อคืนไปเล่น
อืม
คือช่วงเทศกาลนี่วงศิริพรนี่ไม่มีหรอกที่จะได้พักผ่อนสิได้นอนแซ่บๆเอ่อสงกรานต์คือกัน
อืมโอ๊ยดังคัก ศิริพรแต่แต่กี้ดังคัก
ยามมื้อวันก็อยู่บุ่งลิงเรานี่ โกสุมนี่
อืม อืม
ยามมื้อคืนก็เล่น กลางวันก็เล่น แต่ว่าเวทีกลางวันนี่ก็เช่าเอาจั่งซี้น่ะค่ะ
อื ม
อืม
ประมาณนั้น
แต่ว่านักร้องนี่คือมันสิมีช่วงขึ้น ผลงานเพลงเพิ่นดังนั่นแหม
ช่วงขึ้นช่วงลง
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ผลงานเพลงครับพี่น้องครับ
ค่ะ แต่ว่าแม่เลาก็ตัดสินใจถูกแล้วล่ะที่เลา ที่เลายุบไว้
เนาะ
อือฮึ
<chuckles> ในขณะที่เลากำลังดังดังอยู่คนสิได้คิดฮอดจั่งซี้น่ะค่ะ
แม่น ๆ ๆอืม ก็เลาก็คือยังคือเก่า เลาก็ เดี๋ยวนี้เลาไปอยู่วัดอยู่วาล่ะซุมื้อนี้
แม่นก็
แม่นเลาไป
อืม
ก็ ก็อยู่เบิ่งสร้างวัดนั่นล่ะ
เข้าวัด ฟังธรรมแล้ว
อืม
วัดเลาดังเลย
โอ๊ย บ่ต้องห่วงแหล้ว
โอ้ยบ่ต้องห่วงสอง
อันนั้นแน่นอน แต่ใดเรื่องเลข
สองสามร้อยงวดพู้นเดะแม่น
แม่น ถูกซุงวดอะ
ความของ
ลอตเตอรี่เป็นกำเป็นกำเลาถูก
เอาฝากนำ เอฟ ซี ทุกช่องทุกช่องเด้อค่ะเด้
นี่ ๆฝาก ฝากยายไฝนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อ
บ่ว่าสิเป็นช่องบ่าวเอกช่องพ่อพญาลำเพลิน
ฝาก เออ ทางนี้
ฝากยายไฝ Channel บ่
ค่ะ ไฝทองชาแนลค่ะ
อืม ไฝทอง Channel เข้าไปกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe กดหมากกะโหลงให้เลานำ
แม่
<laughs> เบิดซับข่าซับตะไคร้ใบบักกูดจ้ะ
<laughs> รักกันแพงกันเนาะรักกันแพงกัน
วงการเดียวกันเนาะเราเนาะ
อืม แม
เป็น่พี่เป็นน้องกัน
น
ก็เบิ่ง <coughs> ก็เบิ่งก็เห็นคลิปอยู่เล่นอยู่กับอาจารย์เต่าอยู่ว่าท่าน
มันบ่มุ้มกันดอก ไป อืม
บ่ฮู้ว่าสิมาพ้อตัวเป็นๆจั่งซี้นะครับพี่น้อง
อืม
ค่ะ
นี่หัวก็มาพ้อกัน
อืม
ก็ดีใจหลายมาฮอดเพิ่นก็ต้อนรับดีดี มีผู้มาบอกว่าแช่น้ำไว้ท่าอยู่เด้อ
กินข้าวกินน้ำไปนี่
อั่น เดี๋ยวสิมีก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงเด้อค่ะ อั่น เพิ่นมาบอก
อ๋อ ๆๆอ๋อ
เพิ่นมาบอกแล้วค่ะว่าเดี๋ยว
ๆๆ เพราะว่าปกติเพิ่นสิเน้นช่วงบ่ายบ่าย
มีผู้ใดแนะนำมาหรือมาผู้เดียว
จ้ะ โอ้ยตลกกับมา หมด
มา
มาหมดคณะยังบ่ล่ะ
ตลกมาหมดมาหมดคณะ
โอ้ยวิหกบอก
เดี๋ยวเขาก็
เออ
เดี๋ยวก็
รถบัสคันหนึ่งนั่นจอด
แสดงว่ามาก่อนหมู่มานี่
อ่ารถบัสแล้วก็รถขนชุดอยู่คันหนึ่ง
ทีมงานมาก่อนหมู่
บ่เด้ชุแกนั่นแม่นหมดนั่นย่างไปที่นั่น
เอ้า
เอามาแล้วติ
มาแล้วทีนี้
มาหมดแล้ว
เอาเอาไปเบิ่งข้อยสิไปเบิ่งเด้อ
ค่ะค่ะบ๊ายบายขอบขอบคุณ
เอาเอาสิไปเบิ่ง
ขอบคุณขอบคุณ
ทุกช่องนะคะเด้
เออ
อ
เดี๋ยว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 
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณทุกช่องนะคะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งเดี๋ยวข้ามามาแล้วเอาเอาเอายายไฝมามาแล้ว ป๊าด บีมมานั่งหยังอยู่นี่บีม แม่กองเอเล่เลยบานพู้น บ่กล้าไปดอกพู้นมาหลายแล้วพู้น ป๊าด ป๊าดมาแล้วพี่น้อง พี่ปอเลา พี่ปอเลาสวยเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้
ว่าง
ป๊าด สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ทีมงานหมอลำเสียงวิหคสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เสียงวิหกเหมือนกันค่ะ
เออเหรอ โยว่าเสียงวิหคเหรออันนี้
เอาอันนั้นเสียงวิหก อันนี้เสียงโห้ลบไหมคะ
โอ อ่ะตามสบายตามสบายพี่น้อง
ค่ะ
ป้องปายพุ่นยูทูบเบอร์กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ยฮาแดกดาก
แม่น้ำ
โอ
ลังไห้ลปัดดินปัสสามสี่สอง
มาแล้วมาแล้ว พุ่น อืม พุ่น
ไม่ได้ไปไปแล้ว
เมียไฟออกออกหลายกว่าหมู่แหละอยู่พุ่น <laughs> เมียไฟออกแล้วเอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตามสบายโอ้นอนเย็นสบาย
ค่ะน้องยุโกะค่ะ
ทีมงานหมอลำนำวิหคมาแล้วครับ
อันนั้นน้องยุกีอันนี้
หมอลำเสียงวิหคใช่ไหม
น้องอันโกกีค่ะ
เสียงวิหค อ๋อ
ค่ะ อันนี้ละโตเป็นปิ่น
นี่
จ้าเบิ่งย้ำแรงค่ะ
อืมเบิ่งยามเว้นเด้
ยำบ่เว้นเบิ่งบ่ได้ค่ะเปีย
<laughs>
ป๊าดหนาไหม
เอายุกีค่ะ คู่แฝดน้องอันนั้นอันโกกีค่ะนี่
โอ้โห
เอซี่บอกว่า
คู่แฝดน้องยุกีค่ะ
บอกน้อง โกกินลดหุ่นได้เด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอกค่ะ
หน้าใครคืออึ่งเผา
มันมีคำตอบ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมมาแล้วนะครับมาแล้ว อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ